วาดและเล่าเรื่องผี วันนี้เสนอตอน พรายสาวไม่หนาวรัก สมัยที่คุณปู่ของผมยังหนุ่มๆ ท่านเล่าให้ผมฟังว่า ท่านรู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชอบไปเล่นน้ำที่ลำธาร หญิงสาวคนนั้นเธอชื่อว่าแก้ว แก้วชักชวนให้คุณปู่ลงไปว่ายน้ำเล่นกับเธอ ลงมาว่ายน้ำเล่นด้วยกันสิจ๊ะ แต่ตอนนั้นคุณปู่ไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นผีพราย คุณปู่ก็นึกแปลกใจเพียงว่าที่แถวนี้น่ะ มันทั้งเปลี่ยวและดูน่ากลัว ทำไมมีผู้หญิงมาเล่นน้ำอยู่แถวนี้กันนะ แรกพบ คุณปู่ก็หลงรักเธอเข้าแล้ว ลงมาเล่นน้ำด้วยกันสิจ๊ะ จะบ้าเหรอ แล้วก็เป็นปอดบวมตายหรอก <laughs> พูดอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วทั้งสองก็เผลอใจไปด้วยกัน แต่แล้วพอรุ่งเช้า คุณปู่ก็รู้สึกตัว แล้วก็พบว่าที่อยู่ข้างๆคือโครงกระดูก อะไรกันเนี่ย ที่แท้แล้ว คุณปู่ยังไปที่นั่นเพื่อระลึกถึงความหลัง ชาติหน้าเราคงได้เจอกันใหม่นะแก้ว